ทำไม
ทำไม ทำไม
พี่แกมุมมิบมุมมิบฮะ
อยากรู้
มาสาธุเลย
อยากรู้ก็เดินมาสิ
ไม่เดิน ไม่เดินมาตัวที่ข้าไม่อยู่หลังแกะแล้ว
แล้วใครยืนอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะ
มีอะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ช่วงอันตรายของผู้หญิง
อุ้ย ตายซะสเกลตัน
อ๋อเช้า
วิ่งหนีวิ่งหนีหาตุดๆครับ ตีตีตีตาย ไม่อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย
เพิ่มเลือดอยู่
โมเงียบไปแล้ววาร์ปหายไปเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
คือระเบิดนะครับ คือเขาบอกว่ามีซอมบี้มี creeper มาระเบิดนะครับ
ตอนนี้อัดกันได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้ดูเลยครับ ประมาณยาวอยู่ครับ
อยู่ ได้หลายคลิปอะ
หลายคลิปแล้วไปเรามาจบกันเลยดีกว่าปะจะได้เปลี่ยนแมปสักที
มั้ง
เนี่ย map
เออ
แบบนี้พี่ว่ามันสั้น
คลิปดองเต็มเลยเนี่ย
ขอเป็น map คล้ายๆก็จนภัย
ใช่
ไอ้นี่
อยากได้แม
ไอ้นี่เป็น map แบบ
ป
เอาแบบโฮโลไหมโฮโล
โซวาย โซวายอะ
ไม่เอา map กระโดดนะ
map ก็โดด
ไม่เอา
ขอร้องไม่เอาแบบกระโดดนะ
ผมฆ่าตัวตายแล้ว
ไม่เอาแล้วตายเถอะ
อยากได้ map ประมาณแบบว่ายังไงอะ ไงดีวะ
ของนี่ลบทิ้งเลยไหมในตัว
ลงเลยเราจะมีอยู่อย่างเดียวคือ TNT
เออ
กดไปเก็บกดไปกดเก็บอะไรมาหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ย
นี่ stone torch มันก็เหมือน torch ธรรมดาวะ อ๋อมันจะมีออร่าอยู่บนหัว
อ๋อทั้งแมปรู้ละโอ้ย
อ๋อ <laughs>
อุ้ยอุ้ยว้า เล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้เลย
อ่า อ่าระเบิดเลย
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม มาแล้วฮะเตรียมตัวจุด
เออเช้าแล้วที
จอด
มันเช้านานยังเนี่ย
เช้านานแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็อยู่กับกิจกรรมระเบิดแมปของเรานะฮะ
อ้าว
เปิด
หาเรื่อง ให้แหลกอีกแล้ว
แน่นอนมันต้องแน่แล้ว ผมนี่วางยิกเลย
บอกว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนโหมด ได้
อ๋อกดตัว E ไงพี่ลงหมอบอันนี้ไว้อ่ะ
อ่ะลืมไปเปิดเพลงอยู่
อ๋อ
นะ
เปิดเพลงอยู่ อัดไปมันจะได้ยินไง
ความแหลกจะมาเยือนฮะ
ความแหลกความมาเยือนกูจะทำให้มันแหลกกว่าเดิมคอยดู
อย่างนั้นนะ
ให้แดกกว่าเดิมเลย
เปลี่ยนโหมดให้หนูเลย thank you นะคุณที่เปลี่ยนโหมดให้
ที่คิวเปลี่ยนโหมดพี่ เยอะเลย
แต่เสียดายเปลี่ยนไม่ได้
ฮะ
<laughs> ยังอยู่ survival อยู่เลยเนี่ย
คิวเปลี่ยนโหมด
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
หยุด
เขาเปลี่ยนไม่ได้ไม่รู้ทำไม แหลกไง เนี่ยแล้วก็จะตายแล้ว
แป๊บหนึ่งเนอะ
ขอเพลงกรุณาอย่าลิขสิทธิ์
อ๋อข้างล่างมันมีอันนี้อยู่ อ๋อพี่คิวทำอะไรวะ
กำลังจะเปลี่ยนแมปอยู่ไง
เดี๋ยวมันบ้านหลังสาม
เออไม่เปลี่ยนโหมด
ตอนนี้ผม
เปลี่ยน แบบ
เป็นแม่ ตอนนี้หมันไส้บ้านสามหลังมากครับเดี๋ยวผมวางระเบิดบ้านสามหลังก่อน
อยากเปลี่ยนจนเข้า
ซายูริเปลี่ยนโหมดไม่ได้เหรอ
คือแหลก
ไม่ได้
ได้คือแหลกเปลี่ยนไม่ได้
แหลกอ่ะ อ้าวตายแล้วเหรอ เออตายแล้ว
เออตายตั้งนานแล้วโดนระเบิดเรา
<laughs> ทำไมเราไม่รู้ตัวเลยอะทำไมเราไม่รู้ตัวเลย
เปิดเสียงเพลงยังไม่ได้ยินเสียงระเบิด
เปิดเบาๆไปเองนะเนี่ย
ไม่แน่เธออาจจะปิดเสียงเกมก็ได้
เอาออกทำไมอุตส่าห์จะเปลี่ยนโหมดให้
ไม่ได้ปิดเปิดอยู่อ้าวใครออกเหรอ
เธอแหละ แปลว่าเน็ต
ยังไม่เกิดเลยเนี่ย
แปลว่าเน็ตไม่เสถียร
อะไร
ระเบิด
เน็ต
ระเบิด
เน็ตโคตรดีนี่
มันไส้บ้านหลังนี้ที่สุด อยู่มานานแต่แม่งฆ่ากูแทบตาย ไส้ระเบิด
อ๋อ เปลี่ยนโหมดสักที
พี่ขอดูซิแมปนี่มันกว้างเท่าไหร่เนี่ย
ต้อง อ่ะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
เปลี่ยนแล้วก็ตาย
โอ้โหแหลกกว่าเดิมอยู่ frame rate อยู่3นะ
โอ้เป็นปลาโลมาจริงด้วย
โลมาหนูอยู่ไหน เอาโลมาหนูขึ้นมา
ระเบิดฮะเกลียดชังแมปนี้ฮะ
เออ
โอ้โหกระตุกมาเยือนฮะ
เออ <laughs> คือแบบถ้ามี map ดูนี่ผมดูเลยนะ map อยู่ไหนวะ
แมปอะดูดิ
ได้ละ แผนที่ป่า เป็นไงบ้างโอ้โห redstone นี่แดงฉามเลย
<laughs>
ในแบบใน map เลย ถ้าพี่ดู map นะแล้วพี่จะรู้ซึ้งว่าข้างในตอนนี้แม่ง
อุ้ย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 
เห็นนรกเห็นไก่บินตกนรก อ๋ออยู่ในน้ำแข็ง
ให้ทางออกฉันด้วย
เจอต้นไม้ที่โต หมันไส้ ตอนนี้หมันไส้ทุกอย่าง
ใช่
เจออะไรที่เราอุตส่าห์มาอยู่ด้วยกันคิดว่าจะอยู่ด้วยกัน ชิบหาย
วาง redstone ปุ๊บ
อ๋อลอยสักที อย่าได้ ลอยสักที
นี่คือความส
เอ๊ะ
นี่
แกทำอะไรเนี่ยต้นไม้เนี่ย
ตก
คือความทรงจำระเบิด
มันคือโลมาเหรอ
อ๋อใช่ไปโลมา
เอ๊ะถูกปะ
อ๋อ
อ๋อ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ หาง
นี่ต้นไม้ไม่เหลือแล้วนะตอนนี้บักนะครับ เป็นเรียนเรือสองสาม
เขาดูยัง ไงเป็นโลมาเนี่ย
ต้นไม้ ก็มองกับหัวดู
อืม <coughs> กับหัวคม
ควาง
เออ <laughs>
มองกับหัวแล้วเห็นว่ามันเป็นรูปมันก็แปลว่ามันเป็นไอ้นี่เว้ย
รู้ไม่เป็นอ่ะ
เพราะว่าจินตนาการต่ำลงอย่าง
โอ้
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้
ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหลก
แหลกเลยอะ
<laughs> ตอนนี้แมปไม่โหลด
<laughs> แบบไม่โหลดด้วย
แล้วมารู้ตัวอีกทีอยู่บนน้ำแข็ง
หนักแล้วนะอันนั้นหนักแล้ว
แล้วใครมาวาง TNT อะไรนี้
ระเบิด แต่ระเบิดในระเบิดแบบ resource pack นี้นี่โอ้โหสุดยอดเลย
ได้ยินเสียงระเบิดแต่ไม่ระเบิดเลย
ทำไมเหรอ มันเป็นระบบยังไง
มันเป็น มันจะสวยอะ
อ๋อ
ระเบิดคล้ายๆพวกหนัง
ระเบิดแบบวิ่งวิ่งวับวับ
อันนั้นมันการ์ตูนละ
ดูการ์ตูนมากไปเปล่าอะ อะไรเงี้ย
โอ้ซาร่า
ซาร่า
เออ
เลสมอน
บูมบูมสิบูมเฮ้ยบูม
มีแต่พาละคะ
พี่นึกว่าพาตาย
พายา พากระต่ายบิน
อุ้ยเจอปลาหมึกด้วย
บ้านไอ้นี่คือเรือหลังแรกที่เพิ่งเจอแล้วได้ของมาแล้วก็ตายเหมือนเดิม
<laughs> พี่กำลัง
อ่ะอันนี้คือเรือเหรอ
จะลง ใช่เป็นเรือ
รอ
จะระเบิด
<laughs> มันไม่ใช่เรือแล้ว
โอ้ยระเบิด กำลังวางอย่างเมามัน
หลงสงสัยนึกว่าบ้านตั้งนาน
โอ้ ตอนนี้เป็น
อันนี้แหละ
คนไม่ธรรมดาแล้วกลายเป็นคนซาดิส
ระเบิดเรือแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
กำลังระเบิดเรือข้างล่างกำลังระเบิดเรือข้างล่าง
อ๋อมีท่อนล่างด้วย
อ้าว
มีข้างล่าง
เออ
ช่างบนมีข้างล่าง มีข้างหน้าบ้านที่หลังบ้าน
แบ่งครึ่ง
บึ้ม บึ้ม บึ้มดิ เออ
คุณเธอถึงขั้นออกเกมเลยนะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ตอนนี้
สุด
พอใจปะยังไม่พอใจ
โอ้
ข้างหน้ามันเหลือข้างหน้ามันเหลือข้างหน้ามันเหลือห้ามเหลือ ห้ามเหลือ ห้ามเหลือโอเค
ผมนี่เดินกระตุกเลย
ห้ามเหลือเด็ดขาด
แต่มันไม่แหลกเข้าแบบนี้เลยละ เป็นลม
มันไม่แหลกต้องแบบไอ้แบบที่แล้วมันไม่แหลก พอนะครับต้องเป็นแบบ
มันไม่แบบ
เต็มที่
ไม่แหลกเลย
ไอ้นี่แหลกเต็มที่
ไอ
โอ้
แบบที่เคยเล่นกันอะ
นี่คือ
แบบแม่งไม่แหลก
อ๋อ นี่คือวิ่ง
ไอ้ก็ ต้อง
วิ่งหนีระเบิดนะฮะ
แต่ใครเป็นตกลาวาตายกูอยากรู้เหลือเกิน
เออ ใครเหรอ
ไอตอนอยู่วันนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะเปิดขึ้นดูโอ้โห
ใครวะ
ระเบิดตกน้ำแข็ง
ตอนนี้พี่วิ่งหนีระเบิดนะใครก็ได้จุดให้หน่อย
จุดอะไรครับ
ปลายทางระเบิดอะ
จุดไปแล้วครับ
ไม่ตรงนี้อะ
ไหนไป
เนี่ยยาวอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ตัน
เห็นเรากำลังทำอะไรอยู่
ลอย ตอนนี้ก็ไปหาพีคิวแล้วโอ้โห จุดเลยนะ
เห็นแล้วยัง
จุดเลยนะ
เดี๋ยวพี่ไปตรงปลายแป๊บไม่ใช่จุดตรงนั้นตรงปลายอีกด้านหนึ่ง
อ๋อนึกว่าตกปลาได้ยินพี่ไปตกปลา
อ่ะ
ตรงปลายปลายอะไร
หนึ่ง
บาย
สอง
ไม่หนึ่งแล้วล่ะมันมาแล้วล่ะ
สาม สี่ ทำไมยังเห็นวางระเบิดอยู่เลยวะ
กระจายพี่คิว
มันแหลกมากอะตอนนี้
ใช่มันแหลกมาก
มาแล้วมันมาแล้วพี่คิวมันมาแล้ว
หนีอยู่
มันมาแล้วโอ้โหติดต่อโอ้โห
ใจเย็นๆเลย
โอ้โหรีบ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 พี่รีบรีบ มันมายาวนะครับมาอย่างโดมิโน
โรบิโน
โอ้โห มาเร็วกว่าเดิมอีก
เดี๋ยว
พี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมาแล้ว
ไม่เห็นตอนนี้เห็นแต่ระเบิด
ระเบิดเนี่ย โอ้ยระเบิดตีหน้า
โอ้ โอ้ตกน้ำ
ทันไหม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 เพื่อ เหลือไว้ตรงนี้ทำไมเนี่ย อ่ะ ระเบิดทิ้งลงน้ำ
เออหอคอยหอคอยหอคอยน่ารังเกียจ
<laughs> คอยหน้ารังเกียจ ไหนไป
ระเบิดแม่ง
อ๋อไอหอคอยนี่เอง
ระเบิดแม่ง
เดี๋ยวผมจะวางข้างใน อ้าวมันหาย ABC หาย
ส่งพีซีไม่รู้ละ
PC
เอนเดอร์ขอระเบิดทีเถอะ เออพูดอะไร ตายซะมึงโอ้
อ้าว มึงหนีไวเกิน เกินหนีไวเกินเกิน มันรู้ว่าอันไหนเป็นอันตรายมันเลย
แน่
ไม่เป็นไรเราก็ วิ่งรอบมัน
โอ้
ตอนเนี้ยเรา
มันก็โดนอยู่อะ
ตอนเนี้ยแม้แต่
แต่มันไม่เป็นไร
บล็อกเรายังวางไม่ได้เลย สวัสดีความแหลก
สวัสดีความแหลก
อ่ะให้มันตกน้ำ ตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
น้ำไหนวะ
เนี่ยตรงพื้น
อ้าว
มันเป็นน้ำแข็งใช่ป่ะห้าม
ไก่หายไปไหน
น้ำอ่ะ ให้มันตกไปมันกลัวน้ำ
ไหนวะ
เอา
นู่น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 
ระเบิดทิ้งระเบิดทิ้ง
ไก่หายไปไหนหมดละ
ระเบิดลิง ระเบิดลิงระเบิดลิงระเบิด
ไอ้
เออ
วางระเบิด
เย้ตกน้ำแล้ว
มันตกน้ำแล้วมันวาร์ปขึ้นนะ
ใครตกอ่ะ
มันก็ตีให้ตาย
ไม่เห็นใครตกเลยเห็นลอยอยู่บนอากาศทุกคนเลย
โอเคครับเราจะระเบิดประภาคารในทิ้งฮะ
หน้าเป็นประภาคาร
ไป
เดี๋ยวเขาหอไอเฟลระเบิดระเบิด
ไม่แมปไม่เจเนเรตเลย
โอเคครับจบ
โอ้โห
เราจบ part ไหม
พี่คิวข้างล่าง
อะไรมีข้างล่างอีกเหรอ
ข้างล่างเป็นช่องอะไรก็ไม่รู้อะ มันเป็นเสาอะ
มึงจะเอาอีกเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วจบเถอะจบเถอะ
เอา เอาทุกอย่าง ยกเว้นเธอ โอเคนะ
เออ ตุ๋ยทีคุณละ
โอ้ยเกรงใจ
อย่าเกรงใจเลยเลย
โอ้ยเกรงใจ
นี่คืออะไร
อะไรนะ
อันนี้คืออะไร
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ครับ
โถส้วมอ่ะ
ที่ดูดบล็อกอะ
อ๋อนึกว่าโถส้วม
<laughs> มันก็จริงๆมันก็เป็นได้นะ
อ่ะ
คือพี่คิวมันเป็นอย่างนี้เว้ย อ่ะมีกล่อง ไหม
เว้ย
กล่อง
ไม่รู้แต่ตอนนี้พี่กำลังหันษากับการตกแต่งอยู่
มีกล่อง นี่คือ อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้พี่คิว เนี่ย
ไหน
จะเอากล่องไว้ข้างล่างแล้วเอาเนี่ยไว้ข้างบนแล้วเวลาโยนของไว้ข้างบนมันจะดูด มันดูดปุ๊บมันจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วมันจะอยู่ในกล่องแทน
ไหนวะ
เนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ย
อ๋อโอเคเก็ตละ
มันจะเป็นมันคล้ายๆเครื่องดูดซ่วมอะไรเงี้ย This is Sparta โอ้โหพี่คิวนี่แปะเต็มทั่วเลยโอ้โห
ระเบิดไปซะ
โอ้ระเบิด
เมื่อกี้สกายหลุด
หลุดอ่ะ
สกายหลุด
หลุดหลุด
โอ้ พอใจยัง
ยังเรามาระเบิดขั้นสุดท้ายดีกว่า
เปิดแลนระเบิดตัวเองกันดิ
พอยัง พอยัง
มาเรามาระเบิดตัวเองกันดีกว่าเนี่ย
อ่า
แล้วครับเราจะจบคลิปกันแล้วนะครับเดี๋ยว ดูหน้าตัวเองแป๊บ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ก็
โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้
ต่อไปจะเล่น แมปอะไรเนี่ย
ตอนนี้ไม่ มีผาเลยบอกตรง
เอาแล้วเราจะจบคลิปกันแล้ว วางแป๊บโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
มา
อะไร อ่ะ
อ๋อ
จมน้ำครับ